สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานปู่เทพครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับ จะมาตำลาวข้ามโขงอีกนะครับพี่น้องครับ หลังจากวันที่ 3ออกไปนะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าพลาดนะครับพี่น้องครับ บ่เข้านะครับพี่น้อง เอามาติดตามกันต่อครับพี่น้องครับ วันที่ 5 พุธที่ 5 นะครับพี่น้องครับ ตำลาวข้ามโขงมาตามกับปู่เทพลำน้ำห้วยทับทันครับพี่น้องครับ ตามอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ถือว่ารอบมื้อวันจันทร์นี่ถือว่าพลาดไปก็ขอโทษขออภัย FC นะครับพี่น้องครับ เอามาตามกันต่อเนาะนะครับ มาพบกับปู่เทพเลยครับพี่น้องครับ พี่น้อง ปู่กำลังจะทำพิธีครับพี่น้องครับ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
ขออัญเชิญเทวามหาราช ณ พื้นดิน ณ อากาศทุกสถาน โปรดมาเป็นสักขีเป็นพยาน ประกอบการสร้างความดีบัดนี้เถิด กายะวาจาจิตตังอหังวันทามิ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปัจฉิมัสมิง ทิสาภาเคสันตินาคาวะ มหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะ ปัจฉิมัสมิง ทิสาภาเคสันตินาคามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะ ปัจฉิมัสมิง ทิสาภาเคสันตินาคามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะ สาธุเด้อบารมีท้าววิรูปักโข ผู้เป็นใหญ่แห่งเมืองบาดาล มื้อนี้ข้าพเจ้า วิถีชาวบ้าน วิถีเรียบง่าย บ่าวเพ็งคาน ได้มาขอโชคขอลาภหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 จั่งใดก็งวดเมื่อกี้นะครับ ก็ขอบุญขอคุณท้าววิรูปักโข ผู้เป็นใหญ่แห่งเมืองบาดาลผู้ที่เป็นเจ้านาคประทานโชคประทานทรัพย์ มาให้ FC พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับมันบ่เข้าก็ต้องกราบขออภัยพี่น้อง FC
ครับ
วิถีชาวบ้านบ่าวเส้นข้านวิธีเหลี่ยมง่ายน้ำแน่ฉะนั้นงวดนี้เฮาตามต่อนะครับขอบุญขอคุณนะครับ
หวัดดีปู่อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ
วิธีเรียบง่ายเป็นไงมั่งกระแส
กำลังเริ่ม
ไหลกำลังไหลครับ
กำลังไหลวิธีชาวบ้านก็กำลังไหล
กำ ลังไหลครับพี่น้องครับ
บ่าวเซ็งคานก็พูดแล้วนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่พิมพ์คำว่าสาธุสาธุนะครับสำหรับหวยลาวพัฒนาเนาะ
ครับ ครับ
นะครับฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องหนีไปไหนเข้าไม่เข้ายังไงก็แล้วแต่สภาวะบุญเนาะ
ครับ
จริงๆเราก็อยากให้ถูกนะครับเฮาอยากให้พี่น้องคือเฮาอยากให้พี่น้องเมิดหนี้เมิดสินนะครับปู่เทพกับวิถีชาวบ้านวิธีเรียบง่ายบาเส้นข้านก็เลยเฮ็ดคลิปนะครับตัวเลขปลดหนี้ปลดสินให้พ่อแม่ผู้ที่อยู่ทั้งบ้าน
ครับ
นะครับได้ปลดเปลื้องหนี้สินบางครั้งขอภาวะอานิสงส์ผลบุญนะครับที่พี่น้องได้เบิ่งในช่อง YouTube ต่างๆขอที่เฮาสิเชื่อและศรัทธาโดยเหตุและผลที่นี่ทิพสถานปู่เทพครับบ้านเลขที่28หมู่15บ้านกะทิตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันศรีสะเกษ
ครับ
เป็นดินแดนแห่งเมืองลับแลเป็นดินแดนแห่งเมืองนาคานะครับลุ่มน้ำห้วยทับทันจากสิพาพี่พาน้องพาพ่อแม่ผู้ที่อยู่ทั้งบ้านปลดหนี้ปลดสินไปพร้อมๆกัน
ครับ
ฉะนั้นทุกคลิปจากนี้ไปปู่เทพสิพยายามตั้งอกตั้งใจนะครับเอาตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องผู้อยู่ทั้งบ้านให้ได้มากที่สุด
ครับ
ครับพยายามนะครับขอบุญขอคุณจากบารมีท้าววิรูปักโข และก็นาคทุกตระกูลโดยเฉพาะนาคองค์ดำนะครับที่อยู่ตรงนี้โปรดประทานพรทรัพย์สินเงินทองมาให้พ่อแม่พี่น้องผู้อยู่ทั้งบ้านได้ปลดเปลื้องหนี้สินกันสำหรับสงกรานต์นะครับสำหรับสงกรานต์ที่สิฮอดพี่น้องกันรวมอาบน้ำมนต์ทิพย์นะครับอาบน้ำมนต์ทิพย์คือน้ำมนต์นาคราช
ครับ
อาบน้ำมนต์ทิพย์น้ำมนต์นาคราชจากนาคองค์ดำนะครับสิได้มาประสิทธิ์ประสาทนะครับเพื่อเปิดโชคเปิดลาภให้พ่อแม่พี่น้องได้กำหนดการเมื่อใดก็เรียกว่าน้ำมนต์ทิพย์น้ำมนต์เมืองบาดาล
ครับ
นะครับในเดือน5นะครับเดือนเมษายนเดี๋ยวปู่จะกำหนดให้ว่าเป็นวันไหนฉะนั้นจากนี้ไปจนถึงสงกรานต์ก็ขอให้บุญบารมีนับจากงวดนี้ต่อไปนะครับ
อืม
ขอให้พี่น้องได้เก็บเงินไว้นะครับเก็บเงินไว้เงินเลขลาวพัฒนาเฮ้านี่แหละครับพระศิมันรวมพิธียิ่งใหญ่เลยคืออาบน้ำทิพย์นะครับ
โอ้
อาบน้ำเมืองบาดาลตรงนี้นะครับบ่เสริมดวงบ่ชูดวงแล้วพระสิอาบน้ำทิพย์เป็นน้ำมงคลจากพญานาคในเมืองบาดาลเขาเรียกว่าอาบน้ำมนต์ทิพย์
โอ
นะครับแห่งเจ้านาคนะครับที่นี่คือนาคองค์ดำแสนสิริจันทรานะครับโดยมีประธานก็คือท้าววิรูปักโขนะครับคุณจะเป็นประธานให้ฉะนั้นนับจากงวดนี้ไปนะครับพี่น้องสายมูเตลูสายนาคราชผู้ที่อยู่สปป.ลาวผู้ที่เบิ่งอยู่เมืองนอกนะครับตั้งอกตั้งใจนะครับเบิ่งเลขให้เป็นคิดเลขให้ถือจับเลขให้แม่นนะครับหากผู้ใดเป็นผู้ที่มีเงินมีโชคมีลาภที่สิได้มาอาบน้ำมนต์ทิพย์น้ำมนต์นาคราชนะครับที่นี่นะครับเมษาฉะนั้นกสินำผ้าพี่น้องเอาตัวเลขไปพร้อมๆกัน
้ ครับ
นะครับสาธุครับ
ครับพี่น้องครับตามมาครับ
นี่กันนะ
ครับ
นี่คือนาคนะครับองค์ดำแสนสิริจันทรานะครับผู้ที่คุ้มครองดูแลทิพสถานปู่เทพผู้ที่ให้โชคให้ลาภพี่น้องที่อยู่ณดินแดนเมืองลับแลตรงนี้
ครับ
สงกรานต์เราจะมาอาบน้ำมนต์น้ำจากบารมีนาคราชองค์ดำ
อืม
เป็นครั้งแรกนะครับและก็สิมีครั้งต่อๆไป
ครับ
หากมันพี่น้องมีโชคมีลาภนะครับในบารมีองค์ดำแสนสิริจันทราบารมีท้าววิรูปักโขฉะนั้น วันพุธ
ครับ
สิฮอดนี่ ขอให้วิถีชาวบ้าน วิถีเรียบง่ายแล้วบ่าวเชียงคานเนาะ
ครับ
นำพาพี่นำพาน้องปลดหนี้เปลืองหนี้สิน นะครับ ฉะนั้นงวดเมื่อกี้ 6กลายเป็นเก้าถ้าเราจับถือมันก็ถืออยู่
ครับ
ครับแต่นี่มันบ่เข้ามันบ่ไกล นะครับฉะนั้นพี่น้อง
ครับ
พิจารณาไปพร้อมกัน
ครับผม
มารวมเอานำกัน เอาเงินปัจจุบันเด้อปู่ ให้โชคให้ลาภพี่น้องแล้ว สงกรานต์
ครับ
ขอสัญญาว่าสิเลี้ยงแบบยิ่งใหญ่
โอ้
สงกรานต์เด้อปู่เด้อฉะนั้น ช่วงนี้ ก็อย่าถือสาแอดอย่าถือสาปู่เทพ อย่าถือสาบรรดาคณะลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
ให้เพิ่นได้ปลดเปลื้องหนี้สินก่อน สงกรานต์นับจากงวดนี้เป็นต้นไป เฮาสิจัดงาน ครับน้ำมนต์ทิพย์
อืม
น้ำมนต์ของนาคราชโดยบารมีนาคราชทั้งสี่ตระกูล ฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในประเทศไทยหรือสปป.ลาว
ครับ
นะครับเตรียมสั่งจองพื้นที่ไว้เลยครับเดี๋ยวมันสิเต็ม
โอ
นะครับสงกรานต์นะครับสงกรานต์
้
เฮารวยพร้อมกันครับลาวพัฒนา ขอเด้อปู่เด้อวันพุธสิฮอดได้นี่
ลุ้นตัวแรกไปแล้วกันครับพี่น้องครับ
อ่ะ
ห้าครับพี่น้องครับ
หาครับ
ชัดเจนห้าชัดเจน
ชัดบ่
ชัดเจนครับ
ชัดเจนครับ
แม่นเด้อปู่เอ้ย
แม่นแม่นเด้อ
อ้าวสิไล่อีกบ่
อืม
7 8 9เมื่อ
ฮ่าฮ่าห้าหก เออ
ตัวนี้6
หกครับ
ตัวนี้6 5 6นะเลขเดิมเรามาแล้วนะ
เด็กๆมาแล้ว
ครับเรามาแล้ว เอา4 5 6ครับ
โอ้เป็นยังไงเป็นไปได้ยังไงพี่น้อง5 6 4 4 5 6ได้เลย
ตัวเดิมครับ
อืม
ตัวเดิมครับ
เป็นไปได้ยังไงครับพี่น้องครับเป็นเรื่อง
มันเป็นไปแล้ว
บังเอิญจังไดเนาะพี่น้องนี่
ครับ มาดูก่อนสิมันเป็นเลขยังไงทำไมมันต้องเรียงกันแบบนี้
อืม เต็มอีหลีเลยครับพี่น้องครับแต่ปู่สามารถ
ไม่รู้ว่ามันไปก็ได้ยังไง
ใช่
นะครับมาดูไหมวิธีเรียบง่าย
ไปดูไปดู
ครับ มันเป็นอยู่อย่างนี้
<laughs> เป็นไปได้ไง
เป็นไปได้ไง564แล้วนะ
อืมห้าว
เหลืออีก 2ตัวสุดท้าย
ทีเด็ด
2ตัวสุดท้ายนะครับพี่น้อง
สองตัวทีเด็ดเลย
ครับอีพ่อแม่ตั้งอกตั้งใจเบิ่งนะถ้าออกตัวเก่าของให้พี่น้องมาพอกันในสงกรานต์เฮ้านะครับสงกรานต์พิธีใหญ่ตรงนี้นะครับ
อ่า โอ้ยหายแล้วพี่น้อง
5อีกแล้วครับพี่น้อง
ไปใส่เนาะหลอดพี่น้องเลย
5 อีกแล้วนะ ชัดเจนไหม
ชัดเจนครับ
ชัดเจนนะ ทิ้งลงไป
โอ้
5 6 4 5
ห้า โอ้
ตัวเดียว เอา0
ศูนย์ครับพี่น้องครับ เป็นนิมิตหมายอันดีแล้วพี่น้อง
0
เดี๋ยวให้ปู่สรุปให้ ดูอีกครั้งหนึ่งครับ
4
50
5
โอ้ย
0
งามครับพี่น้อง
0 4 5 0 4 5 5 6นี่เป็นเลขเรียงผมจะเรียงเลขลักษณะแบบนี้นี่ของแท้คืออย่างนี้เนาะสมมุติก่อน
ครับ
ฉะนั้น พี่น้อง มีอยู่สองกรณีให้กะให้เลือกเด้อ พัฒนาเนาะ
ครับ
ลาวพัฒนาวันที่
ห้า
5
กุมภา
กพ.68นะครับ ให้เลยได้พี่น้อง เพิ่นให้มา56450นะครับ
โอ้
เดี๋ยวค่อยเก็บเอ้ย50
อืม
หามาแล้วนะ
ครับ
ครับ40 60
ครับ
สีเนาะ
ครับ 09
ครับ09เดี๋ยวผมสิวงกลมให้ถ้าลงทุนบ่หลายเนาะ
ครับ ครับผม
56450
ครับพี่น้องครับรอปูจบวงกลมเน้นๆให้อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ อืม ครับ
นะ
ปูวงกลมใหม่ ได้บ่
ครับจะวงกลมให้แค่ มันมีตัวหมักอยู่2โต้3โต้นี่ตัวนี้เป็นตัวรองเหตุจังได
ก็เขียนเพิ่มไปอีกครับผมยังครับ
ฮะ
ต้องเพิ่มไปอีกตัวครับ
แต่หมักมันความ
มาตัวเด่นตัวรองอะไรปู
ครับ สิว่าให้ฟังเดี๋ยว
อืม
แป๊บหนึ่งได้พี่น้องนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ครับครับเป็นยังครับ ถือว่าเป็นสูตรใหม่
ครับถ้ามันสิออกมันก็ต้องออกตัวนี้เลยติ กับตัวถ่ายนี่
อืม เป็นไปได้ครับพี่น้องครับ
ครับ มึงสิไหม กระแสเท่ากับเอาหาออกเอา4เข้ามาเป็น4 5 6นี่สิ
ก็ได้คือกันครับ
ครับ ฉะนั้นผมวงกลมให้เลยได้
แม่นครับวงกลม
นี่ ตัวนี้
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้
อืมงามเลยพี่น้อง
ตัวนี้เป็นตัวรอง ตัวนี้เป็นตัวรอง ตัวนี้ก็เป็นตัวรอง
อืม สุดยอดครับพี่น้องครับ
ซื้อได้เหมือนสุโต้เลยแต่ตัวนี้มีเกณฑ์ออกสูง2ตัวนี่56นี่
โอ้ ครับ
นี่เพราะมันขา6มันเลี้ยงให้แล้วนี่ไง
อืม
ครับเขาก็เอาหามาหา6มาเลี้ยงถ่ายมันก็เขาถ่ายก็หัวเลย
โอ้โหสุดยอดครับพี่น้องครับเป็นสูตรใหม่นะครับพี่น้องครับ
ครับ
เพราะปกตินี่ให้มากกะสิถูกอยู่แต่ถ้าจับคู่บ่ถือ
ครับ
แต่ตอนนี้ ปู่เทพ มีสูตรใหม่
สูตรใหม่ความฝันเลยที่พาบอก
อ่ะเดี๋ยวมาถามความฝัน
อาจารย์เฮาก็เลี้ยงเอาว่าซั่น
ถาม ให้ปู่พูดเล่าความฝันให้
พี่น้องเห็น002อันนั้นบ่ที่ก่อนเลขใหญ่มันสิออก
ครับ
ครับเลขลาวก็ออกหมดสุโตเลยเด้
อืม
เลขใหญ่ก็ออกหมดสุโตเลย
โอ
ไล่มาตั้งแต่หัวจนถ่ายจนสุดมือขึ้นนี่97พี่น้องย้อนไปเบิ่งคลิปมือวัน
้
มือนั้นที่เฮาเฮ็ดมาเด้อ008นั่น
โอ้เข้า
ครับเลขไทยก็ออก เลขลาวก็ออก2โต้3โต้จนหมดมือขึ้นนี่ครับ
อืม
หมดเลย
ครับ
พี่พิสูจน์เบิ่งแล้วมันหมดมือขึ้นเลยฉะนั้นพี่น้องตัวนี้คือ เบิ่งเนาะ
ครับ
สิไล่ฟังคือเฮาจับไหได้คือปูเราไหเลข5เลข6เลข4เลข5 เลข0มา
ครับ ครับ
นะครับปู่เทพก็ได้เรียงให้ใหม่เลยเป็น0 4 5 0 4 5 5 6นะครับ56มันก็อยู่หนาอยู่แล้วครับนี่
อืม
นะครับเฮาก็เอามาถ่ายเลย 56
โอ้
เฮายกมาถ่ายเลย นะครับ60เฮาก็มีแล้วเป็นตัวรองมัน นี่
ครับ
นะครับ90เฮาว่ากันไว้แล้วฉะนั้น56กับ59นี่ตัวเดียวกันเด้พี่น้อง
อืมแต่ว่าเขาบอกเขียนใจแต่ว่าให้เป็นตัวเดียวกัน
ครับ56กับ59เป็นตัวเดียวกันเลย ฉะนั้นงวดวันพุธสิฮอดเนาะ
ครับที่หา
ให้พี่น้องผู้ที่อยู่ทั้งบ้าน56กับ40เนี่ย ถ้าแม่นออกนะครับ งวดนี้ ถึงงาน
สงกรานต์
สงกรานต์งานอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์คืออาบน้ำทิพย์ของนาคราช เก็บเงินที่เหลือไว้100 200 1,000 2,000เก็บไว้มารวมบุญใหญ่กับปู่
ครับผม
เดี๋ยวมือหาฮอนมือใดปู่จะชี้แจงบอกพี่น้องอีกเทื่อนึง
ครับผม
ฉะนั้นขอให้วิถีชาวบ้านวิถีเรียบง่าย นำพาพี่น้องปลดหนี้ปลดสิน ในงวดวันพุธสิฮอด สาธุครับ
ครับที่นี่วิถีชาวบ้านแล้วก็ เอาเสียงข้านวิธีเรียบง่าย ต้องขอขอบคุณปู่นะครับที่มาให้แนวทาง
ครับ ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าหวยสิออกตัวใดหรอกนะพี่น้องเนาะ ถ้ามักพี่น้องก็ตามถ้าบ่มักพี่น้องก็ผ่าน ก็ขาดบ่ได้คือ FC
ครับ
ครับที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ครับพี่น้องครับก็ขอขอบคุณหลายๆแนวทาง ตำเล่าขามโค้งครับพี่น้องครับวันที่5 กุมภาพันธ์2568 เฮงๆ ปังๆ ไว้ทุกคนครับ สวัสดีครับ
ครับ